เฮ้ย น้องโมจิส่งมาให้ด้วยนะคะ จาก Little Mochi กล่องนี้หนักมาก ฟิวเย่เย่เย่ไปแกะกันเลยวิวไปซองนี้สวยมากเลยอีอะจาก PP จุดมอสคาเฟ่นะ ของฟรียินดีขอให้มีโชค ไล่ทุกไล่โศกไล่โรคภัย แค่แดมอุ๊ยอุ๊ยแพ็คมาดี อย่างแรกเลยนะคะจะเป็นโน้ตนะ Hello กันสิ เวอร์ไปไหมคือแบบว่านางส่ง squishy bun และถุงซิปล็อกแก้วแบบมีเทปกาวค่ะ ขอบคุณ IG นี้เลยนะ เฮ้ย squishy แพ็คมาดีมาก แป๊บหนึ่ง โอ้โห คนน่ากิน เอ้ย อยากกินอ่ะอ๋อคือนางจัดมาดีมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เราไม่เคยจัดอะไรเรียบร้อยขนาดนี้มาก่อน ต่อไปนะคะจะเป็น bun เหมือนคล้ายๆ bun ไดโซแต่แบบ อ๋อ นี่เป็นถุงซิปล็อก เอ้ย แบบ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เฮ้ย ต่อไปอันนี้เพิ่งเห็นจ้าจาก Little Mochi นะคะ ไปวาดรูปให้น่ารักมาก <laughs> ไม่คิดว่าน้องโมจะส่งมา โอ้ยน้องส่งของน่ารักมาเต็มเลย <laughs> อย่างแรกนะคะ จะเป็นเหมือนแบบโน้ต โน้ตน่ารักมาก อุ้ย ไม่ได้ โอ้ย อย่าลืมไปติดตามช่อง Little Mochi ด้วยนะคะ แบบทำเรื่องสกูชี่แบบ โปมาก ชิ้นแรกก็เป็นเป็ดน้อยชิ้นแรกจะเป็นเป็ดตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะแบบ แล้วก็มีแท่ง แท่งอะไร เป็นหลักสี rainbow อยู่ในแท่งเดียวกัน ฮัลโหลขอบคุณน้องโมมากเลยอ๋อต่อไปนะคะ กล่องนี้ก็กล่องใหญ่ <laughs> อุ้ยตอนนี้ราคุมะเด้อ แล้วก็มีชิ้นนี้นะคะเป็นแยมโร ของคิตตี้นะคะ อุ้ยหอม ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็น อุ้ยอันเนี้ยชิ้นเนี้ย อุ้ยน่ารัก ดู นุ่ม slow มากอุ้ยกระดาษโน้ตนะชอบ มันน่ารักเป็นของกูเดทามานะคะ เราชอบกูเดทามา ว่ารูปเรามันได้เหมือนไหมเหมือนไหม โอ้โห สวัสดีค่ะพี่เกรซหนูส่งของให้พี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ของมิตรตำนี้ต้องขอโทษจริงๆนะ ไม่เป็นไรค่ะเกรซี่ชอบของฟรี <laughs> นี่อย่าลืมไป follow น้องเขาด้วยนะคะ IG ตามนี้ต่อไปเลยนะคะ เป็นกล่องไซส์ขอไข่นะคะ จากนี่ <gasps> ให้มาเยอะมากเลย อย่างแรกนะคะจะเป็นนี่เลย เป็น tiger ของออริเกอร์นะคะ แล้วก็ไม่เคยเล่นของออริเกอร์เหมือนกัน ก็ได้สัมผัสแล้วนะคะ นุ่ม slow มาก โอ้ยนุ่มมาก อ้าว แมวหูหาย เอ้ย มันเป็นเสือใช่ไหม เออ มันเป็นเสือ เนื้อแบบว่าอ๋อ ฟิน โอ้ จะขึ้นไหมลูก จบคลิปก็ยังไม่ขึ้น ต่อไปนะคะจะเป็นนี่ เอ้ย อะไรนะคะ เขียนได้นะเฟยนี่ว้าปิดใส่ จบค่ะชีวิต ต่อไปนะคะจะเป็นเหมือนเป็นกระเป๋าใส่ดินสอเนาะ ก็มีโน้ตนะคะ อันนี้เป็นโน้ตนะคะจากนิวเนาะ ชื่อว่านิวชิมิ นี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย กล่องสุดท้ายนะคะ อุ้ยเปิดกันเลยนะคะมึง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้โอ้ไม่ มาอ่านโน้ตกันก่อนนะคะ คือพัสดุนี้แบบเซอร์ไพรส์ที่สุดที่เคยแกะ ไปติดตามไปฟอนกันรัวๆนะคะแบบสวัสดีค่ะพี่เกรซ ตอนนี้พวกเราอยู่ในรายการของฟรีมีในโลกค่ะว่าพี่เกรซคุณก็ชอบ โอ้โห เธอไม่สามารถบรรยายความรู้สึกของนางได้นางแบบว่า เฮ้ย มีของให้เคลลี่ด้วย <laughs> เคลลี่จะเป็นของพี่เกรซนะ พี่เกรซไม่ให้หรอก พี่เกรซใจชิ้นแรกนะคะ จะเป็นปลาไทยากิของไอบลูมแม่เจ้า คือ เป็นปลาไทยากิสีทองของไอบลูมนะคะ คือ rare แล้วตามมีเยอะไม่เป็นไรค่ะแกซี่แบบว่าสะสมของ rare นี่จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ อันนี้มันเขียนว่าหมีแพนด้าให้เป่ายิงฉุบให้คนชนะเลือกก่อนนะคะ พอดีว่าเคลลี่มาอยู่ก็จะเป็นของอีเกทันทีค่ะ ไปนะคะจะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะ แบบน่ารักมาก แล้วก็มีแพนด้าตัวนี้นะคะ ที่น้องบอกให้เป่ายิงฉุบแต่ว่า น้องไม่อยู่ <laughs> เฮ้ยมีพักพวกแพนด้ามาอีกหนึ่งตัวค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสลามคืออุ้ยตาย กระซี่ไปใส่น้ำยา <laughs> มันทะลักออกมาแล้วต่อไปนะคะจะเป็นขวดนมชิ้นนี้น่ารักมากๆเลย เฮ้ย ชิ้นนี้พีคสุดแล้ว English bread รุ่นไหน นี่นะคะแพ็กเกจน่ารักมาก เอ้ยดีงามมาก ก็เอาออกมาจากแพ็กเกจเลย ถ้าอยากส่งของฟรีมาให้เกรซี่นะคะ อย่าลืมส่งมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ที่อยู่ข้างใต้ description box แล้วก็ตรงคอมเมนต์เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ น่ารัก <laughs> เราหรือว่าแพนด้า